ยังไงสวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีชาววิเตอร์แล้วก็ชาวเรียวด้วยนะคะ วันนี้นะคะนุ่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะเผื่อใครยังไม่ได้รู้จักนะคะ ก็ชื่อนุ่นนะคะ หรือว่าจะเรียกว่าพี่นุ่นก็ได้นะคะ สุกัญญากนกอัดนะคะ แล้วก็ยังไงปรบมือให้กับโค้ชของนุ่นนะคะว่าจะเป็นตีเบิร์ดนะคะ เตี่ยงแล้วก็ชมพู่ด้วยค่ะ อ่ะ555หรือ888ใช่ไหมอ่ะ888นิดนึง นะคะ ก็ นุ่นอ่านแชทตลอดเลยเนาะแล้วก็ได้ฟังทั้งจานะคะแล้วก็ได้ฟังทั้งวิกเตอร์ไอ้ไม่ใช่ได้ฟังทั้งน้องพลอยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าหูยชาววิกเตอร์แบบ active ในแชทมากนะคะ แล้วก็เตรียมตัวมากๆเลยกับการทำตลาดอันนี้นะคะ วันนี้นุ่นก็เลยได้รับมอบหมายมานะมาพูดถึงเรื่องของศักยภาพในการทำตลาดสกินแคร์เอาเป็นแบบนี้ก่อนเลย นุ่นว่าเมื่อกี้สิ่งที่จะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับสินค้า แล้วก็พลอยเนี่ยอธิบายให้ฟังว่าต้องทำยังไง นุ่นว่ามันเป็นเนื้อหาที่เหมาะกับคนที่พูดง่ายๆคือพร้อมจะลงมือทำละ แต่ฉันอยากได้วิธีการว่าเราฉันจะโพสยังไง เห็นด้วยไหมนะคะ พูดง่ายๆคือถ้าเราพร้อมอ่ะเรารู้สึกเลยว่าเอาฉันอยากทำตลาดเนี้ย นุ่นว่าจากจา แล้วก็จากพลอยอ่ะเราสามารถแบบลงมือทำได้เลย วันนี้นุ่นว่านุ่นขออนุญาตมาพูดในมุมของคนที่อาจจะเรียกว่าลังเลดีไหมหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าแบบฉันควรโฟกัสไหม หรือว่าฉันน่ะเอา แนะนำโปรตีนเหมือนเดิม แนะนำรีบอลเหมือนเดิม หรืออาหารเสริมเหมือนเดิม นุ่นว่านุ่นอาจจะพูดในมุมแบบนี้ละกันนะคะ แล้วก็พูดถึงศักยภาพของเขาเรียกว่าตลาดสกินแคร์ตั้งแต่ cosmetic ก็คือสีสัน จนกระทั่งถึงเรื่องผิว แล้วก็รูปร่าง แล้วก็เรื่องของเขาเรียกว่าการทาครีมต่างๆนะคะ เอาอันดับหนึ่งเลยนะคะ ก่อนที่นุ่นเนี่ยจะมารู้จักกับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะคะ ใครในที่นี้บ้างก็ใช้ counter brand บ้าง ตั้งแต่ high end เริ่มต้นที่ตัว L มีไหมตัว L ตัว C ถ้าจะพอรู้เนาะนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นกลางๆก็อาจจะเป็นตัว S พอเดาได้ไหมตัว S ญี่ปุ่น ถูกไหมนะคะ แล้วตอนนี้ก็มีสกินแคร์เยอะมากที่เป็นแบรนด์ที่เขาเรียกว่า niche คือเราไม่รู้จักเขาเพราะเขาไม่ได้เข้า counter brand ตามห้างสรรพสินค้า แต่เขาอะจะไปเข้าอยู่ตามเขาเรียกว่า specialty หรือว่าร้านขายสกินแคร์เฉพาะเจาะจง เคยได้ยินร้านที่ชื่อว่า BFF ไหม นี่โฆษณาให้เขาด้วยนะเขาจะเป็นร้านสกินแคร์ที่แบบเขาเรียกว่ามีความพิเศษแบรนด์ที่เขาเอาเข้ามาจะเป็นแบรนด์ที่อยู่ที่อเมริกาแล้วก็จะเป็นแบรนด์แบบเหมือนแบบมีชื่อคุณหมออยู่นะคะ นุ่นจะบอกเลยว่าแบรนด์เหล่านั้นน่ะก็เคยผ่านมาแล้วนะคะผ่านมาแบบกระปุกละกี่หมื่นบอกมาเลยใช้มาหมดแล้วนะคะแต่พอเราอ่ะเข้ามาเราก็มาศึกษาเกี่ยวกับวิธีการผลิตสกินแคร์แล้วก็ต้นกำเนิดของสกินแคร์ในธุรกิจเครือข่ายอ่ะนุ่นบอกเลยว่านุ่นเนี่ยใช้ครีมที่หน้านะ ไม่เคยเกินกระปุกละ 1,500 บาทเนี่ยมาเป็นระยะเวลา10 ปีละ ไม่เคยใช้ counter brand อีกเลย ก็คือใช้สินค้าที่ อยู่ในเครือข่ายนี่แหละนะคะทำไมนุ่นถึงพูดเรื่องนี้นะคะเพราะว่านุ่นตระหนักเลยว่าจริงๆแล้วศักยภาพของธุรกิจสกินแคร์คืออะไรรู้ป่ะมันมีค่าการตลาดอะอยู่เยอะมาก คือต้นทุนอะมันไม่ได้แพงอะไรมากมายนะ แล้วก็บวก packaging นะ แต่แบรนด์ต่างๆที่อยู่ตามเคาน์เตอร์แบรนด์หรือเป็นแบรนด์ที่เราเคยได้ยินเนี่ย เขาจะใช้ดาราแล้วเวลาที่เขาใช้ดาราเขาจะไม่ได้ใช้ดาราแบบ เขาเรียกว่าท้องถิ่นเนาะเขาใช้ระดับฮอลลีวูดเขาใช้ระดับค่าตัวที่แพงมากๆแล้วเราคิดว่าใครคะคือคนที่จ่ายค่าตัวเหล่านั้นให้กับดารา พวกเราไหมถูกป่ะเขาก็เอาเข้าไปอ่ะอยู่ในกล่องสกินแคร์แล้วเขาก็เอามาขายเราแต่ข้างในอ่ะคุณภาพอ่ะมันอาจจะไม่ได้เทียบเท่าแบบนั้น นุ่น มีนะคะรุ่นน้องที่เขาทำงานอยู่ที่นุ่นพูดชื่อได้เนาะเพราะอันนี้มันก็เป็นกลุ่มปิดเนาะ เอสเต้อยู่ที่นิวยอร์กเรารู้ไหมคะว่าบริษัทเอสเต้อ่ะคือเจ้าของละแม เรารู้ไหม เราเคยได้ยินละแมเนาะนะคะ บริษัทเอสเต้คือบริษัทชื่อแม่แล้วก็เป็นคนที่ นะคะผลิตละแมละแมแพงไหม กระปุกหนึ่งแพงไหม แพงมากก็เป็นแบบหมื่นกว่า 20,000เลยเนาะถูกป่ะ มีคนที่ทำงานอยู่ที่นิวยอร์กนะคะเขาบอกเลยว่าอ๋อทำงานที่นั่นไม่มีอะไรเลยเราเคยเห็นชามก๋วยเตี๋ยวไหม ชามก๋วยเตี๋ยวอะนะคะเอาชามก๋วยเตี๋ยวไปเขาจะมีถังละแม แล้วคุณก็จะไปตักเอาอะเท่าไหร่เอากลับบ้านก็ได้ ถ้าเป็นพนักงานที่อยู่ที่เอสเต้ที่อยู่ที่นิวยอร์ก เนี่ยก็คือสิ่งที่แบบเราได้รับรู้มาแล้วก็เราก็ได้เรียนมาไม่ใช่ได้เรียนมาหรอกคนฟังมานะคะคนพูดให้เราฟังเราก็รู้สึกเลยว่าอ้าวตกลงแล้วว่าค่าการตลาดมันเยอะขนาดนั้นเลยแต่เราคิดว่าเนี่ยหลายคนแบบเฮ้ยจริงเหรอนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ ถ้าเรารู้แบบนี้แต่ยังมีคนน่ะที่ยอมจ่ายกระปุกละเป็นหมื่นน่ะ เราคิดว่าตลาดนี้มันใหญ่ไหมอะ แต่ตลาดเนี้ยนะ ใหญ่หรือไม่ใหญ่ยังไงเนาะสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะเขาเรียกว่าการ switching หรือว่าการเขาเรียกว่าเปลี่ยนแบรนด์อะทำโคตรง่าย ผู้หญิงเราอะอยู่ในเนี้ยอยู่ในจออะ เราเปลี่ยนแบรนด์ skincare มากี่อันละ หรือเราไปดูตาม magazine หรือเราไปดูแบบตาม IG แล้วเราก็เห็นว่าดาราคนนี้บอกว่าอันนี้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 อ่ะแล้วเราก็เอาอันนี้ไว้ในตู้เย็นก่อน แล้วก็ลองอันนี้ก่อน แล้วก็ทุกอย่างมันก็กองอยู่ในตู้เย็นอ่ะ เยอะไหมอ่ะ เนี่ยเห็นจ้าอยู่ในจอ ยิ้ม เพราะสรุปแล้วบางคนผู้หญิงบางคนน่ะต้องไปซื้อตู้เย็นเล็กๆอ่ะเอาไว้ในห้องนอนเพื่อจะเก็บแต่สกินแคร์อย่างเดียว เอาจริงๆ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าจริงๆอ่ะการสวิชอ่ะมันง่าย แต่คำถามถัดมาเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนในที่นี้มีลูกค้าที่ทานรีบอนเนาะ ถูกปะมีลูกค้าที่ทานรีบอนหรือทานสินค้าของ Legacy เอาจริงๆ เราว่าเขาสวิชยากไหม เขาเปลี่ยนยากไหม อยู่ๆแบบเขาจะแบบเปลี่ยนโปรตีนเลยเปลี่ยนวิตามินเลยหรือเขามาถามเราก่อน เราเคยมีลูกค้าไหมไปเจอโปรตีนตามท้องตลาดแล้วก็แคปหน้าจอมาแล้วก็ถามเราว่าอันนี้เป็นยังไง ถูกป่ะเราลองจินตนาการเราลองจินตนาการ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าการเปลี่ยน รีบอนหรือการเปลี่ยนสิ่งที่เขากินอ่ะมันไม่ง่าย แต่มันไม่ใช่ว่ามันไม่ง่าย เพราะว่าเขาหาของอื่นดีไม่ได้นะ แต่สิ่งที่มันสำคัญเลยอ่ะคือหนึ่งเขาเชื่อใจเรา สองเขาเชื่อใจ Legacy ใครเห็นด้วยบ้าง ใครเห็นด้วยบ้างว่านั่นน่ะคือเหตุผลเลยที่ทำไมอ่ะเขาถึงสวิชอ่ะ ไม่ง่าย เพราะฉะนั้นน่ะใครก็ตามนะคะ ที่ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ของ อาจจะยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ไหมอ่ะหรือว่าฉันจะโฟกัสแต่ตลาดอาหารเสริมก่อนอ่ะนุ่นบอกเลยว่าเราอ่ะจะต้องใช้ศักยภาพของ3ไฮ ใช้ศักยภาพของการที่มันเป็น legacy ใช้ศักยภาพของคำว่านวัตกรรม การเลือกโรงงานที่ดีที่สุด แล้วก็การตรวจสอบอ่ะเข้ามาในตอนนี้ ถึงแม้ว่าเราอ่ะยังไม่มีของแต่เวลาเราคุยกับลูกค้า เราต้องคุยกับลูกค้า โดยเอาเครดิตเราและโดยเอาหลักการของ3ไฮอ่ะไปคุย นะคะ แล้วจริงๆอ่ะตลาดสกินแคร์ไฮฟ์อันเนี้ยเป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้นนะ เดี๋ยวมันจะมีมาอีกเป็นทอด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 นะคะ แต่นุ่นน่ะจะกลับมาพูดถึง firming เนาะ firming เนี่ยมันไม่ใช่ test แค่ครั้งเดียวนะ นุ่นเนี่ยได้มีโอกาสในการ test e anti cellulite e firming gel เนี่ยมาตลอดระยะเวลา 3 ปี นุ่นบอกเลยว่ารอบแรกเวลาเราทำ survey อะนุ่นก็จะบอกเลยว่า no ไม่ผ่านเป็นนุ่นว่าไม่ซื้อกว่ามันจะมาอีหลอดเนี้ยนะคะ กว่ามันจะมาที่บอกว่าไม่ร้อนอ่ะ จะเอาเย็นๆน่ะ จะเอาแบบไม่ต้องนวดอ่ะ จะเอาแบบไม่ wrap อ่ะ นุ่นบอกเลยว่ามันผ่านการคัดสรรน่ะ ไม่แตกต่างกับการ ชงโปรตีนไม่รู้กี่รอบกว่าจะได้ความอร่อยของนิวติโปร ชงโฟลไม่รู้กี่รอบเพื่อแน่ใจว่าเฮ้ยทานไปปุ๊บอะไม่ท้องบิดแน่นะ Firming Cream Gel Cream ตัวเนี้ยไม่มีความแตกต่างเลยในการคัดสรร คือเราใช้ความละเอียดอะไม่แตกต่างจากอาหารเสริมเลย ซึ่งนุ่นบอกเลยว่าในฐานะเราทำธุรกิจนะคะ ในฐานะที่เราจะเป็นผู้แนะนำให้เราใส่ feeling แล้วก็ความรู้สึกของเราอะไม่แตกต่างจากเวลาเราแนะนำรีบอนหรือว่าเราแนะนำอาหารเสริมของ Legacy เลย มันเหมือนกับเราอะรู้จริงๆเลยอะว่าเขาอะผลิตยังไง เพราะสกินแคร์ที่อยู่ข้างนอกนะ เราไม่รู้เลยว่าเขาอะผลิตยังไงบ้าง ครั้งสุดท้ายที่นุ่นคุยกับจานะ ตลกมากเลย เพราะว่านุ่นน่ะเดินเข้านะคะ ไปที่เซ็นทรัลชิดลม นะคะ แล้วนุ่นน่ะก็ไปหลงเข้าไปในเคาน์เตอร์แบรนด์อันหนึ่งที่ขึ้นต้นด้วยตัว C เพราะว่าเราอยากได้ brush on เพราะเราไปฟังบล็อกเกอร์ จริงๆ ใน IG อ่ะมีบล็อกเกอร์เต็มไปหมดเลยรีวิวสินค้าที่นุ่นบอกว่า เฮ้ยทำไมตลาดสกินแคร์มันมีเยอะมาก แล้วเขาก็จะโมว่าเนี่ยแบบ เฮ้ยมันดีมากอันนี้มันละมุนมันนวลมันนวลมันนวล ปรากฏว่าเนี่ยเคาน์เตอร์แบรนด์ C ก็หลงเข้าไปเนาะหลงเข้าไปปุ๊บ แค่ brush on อันเดียวเนี่ยประมาณ 2,000 แล้วนุ่นก็เอามาโพสต์ ในระหว่างที่นุ่นกำลังจะซื้อ brush on น้องผู้ชายคนนี้นะคะเขาก็บอกว่าคุณพี่คะแล้วคุณพี่ใช้สกินแคร์ยี่ห้ออะไรคะ นุ่นก็เลยบอกว่า โอ๊ยเนี่ยแบบพี่ก็ใช้ไปเรื่อยอะเกาหลงเกาหลีนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาอะจะให้ลองผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ เป็นสเต็มเซลล์เซรั่มนะคะ เอามือมาเลยค่ะ แล้วเขาก็ให้นุ่นลอง แล้วเขาก็ถู นะคะ แล้วเขาก็บอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขายดีมากนะคะ ถูเลยค่ะสัมผัสเห็นไหมคะ มันต่างกันมากเลยค่ะสองผิว นุ่นไม่เคยเห็นสกินแคร์อันไหนเลยนะ ถูข้างหนึ่งแล้วพอเอามาเทียบกันปุ๊บแล้วมันไม่ต่าง ก็ในเมื่ออีกข้างหนึ่งมันชุ่มชื้น แต่ก่อนเราก็หลงไปด้วยไงนึกภาพออกไหม ปรากฏว่าพี่นุ่นก็เลยถามว่าเนี่ยแบบหล่อแล้วมันราคาเท่าไหร่คะ เขาบอกนะว่าอ๋อไม่แพงเลยค่ะเนี่ยขวดเนี้ย20,000 บาท 20,000 บาท นุ่นว่าสมัยก่อนนะนุ่นก็อาจจะเป็นแบบนึกออกปะหลงไปอะ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วไง นุ่นว่าสิ่งเหล่านี้เราต้องเขาเรียกว่ากลับมาสะท้อน แล้วเราก็ต้องเห็นเลยว่าหูมันมีคนข้างนอกเยอะมาก ที่พร้อมจะจ่ายให้กับอะไรก็ได้ที่ทำให้เขาสวยขึ้น ที่ทำให้เขาผิวดีขึ้นที่ทำให้เขาแบบลื่นขึ้นเห็นด้วยไหมอะเอาจริงๆพวกเราพร้อมจ่ายไหมอะ ถ้าเรามีเงินเราพร้อมจ่ายไหม แต่นะคะสิ่งที่เรากำลังมีอยู่ตรงนี้ ได้ผลจริง ราคาเหมาะสม และนุ่นว่าสิ่งที่สำคัญที่เป็นตัวที่ทำให้นุ่นแนะนำได้ตอนช่วงนี้เลยนะ คือการที่บอกว่าเอาจริงๆมันคือการทาแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะ ทาแล้วอยู่ได้ทาเช้าก็ได้ทาเย็นก็ได้ทาในระหว่างวันก็ได้ คือตอนนี้ในขณะที่เราไม่ได้ของอ่ะแต่มันมีคนที่ชอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้วอ่ะเราต้องเอาจุดเด่นที่เมื่อกี้จาพูดที่ไม่ใช่เป็นแต่ผลลัพธ์นะ แต่ moisturizer brightening เนียนเรียบเย็นถ่ายได้สิ่งพวกนี้นุ่นว่าเราต้องเอาออกไปให้หมดเราต้องพูดให้หมดในตอนนี้ เพราะด้วยราคาแล้วแล้วด้วยคุณสมบัติอื่นๆน่ะ มันไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นจุดตัดสินใจขนาด counter brand อันเนี้ยเขาบอกนุ่นว่าดูสิคะแตกต่างแล้วเขาจะให้นุ่นตัดสินใจด้วย 20,000 น่ะ แล้วมันคงจะมีคนที่ทำแบบนั้นมันก็คงมีคนตัดสินใจโอเคน้องงั้นเป็นสเต็มเซลล์ใช่ไหมเอามาเลยอะถูกไหมอะ เพราะฉะนั้นน่ะนุ่นว่ามันขึ้นอยู่กับแค่การสื่อสารของเรา ศักยภาพของตลาดสกินแคร์นะคะเป็นอะไรที่นุ่นบอกเลยว่าไม่ได้แพ้อาหารเสริมเพราะอะไรรู้ป่ะ ใครบ้างเคยเจอคนอยากลดน้ำหนักแล้วก็พูดว่าไม่ได้ไปออกกำลังกายเลยเดี๋ยวช่วงนี้ ไม่ได้แบบไปเจอเทรนเนอร์เลยมีไหม แปลว่าอะไรเพราะว่าอะไรมันยังมีคนที่เข้าใจผิดเยอะมากว่าออกกำลังกายเถอะไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนการกินเห็นด้วยป่ะมันมีคนที่เข้าใจผิดแบบนี้เยอะ แล้วต่อให้เราพูดนะว่าสวยต้องสวยจากภายใน ถ้ามีเงิน100 บาทให้อาหารเสริม80ให้สกินแคร์20เราคิดว่าคนโดยทั่วไปให้กับสกินแคร์เท่าไหร่ นุ่นว่าให้กับสกินแคร์เยอะมากเยอะกว่า 50% ด้วยซ้ำขนครีมไปเถอะแต่ยังกินมาม่าอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะอย่าละเลยตลาดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใช้แล้วหมดไปเอ่ยอะไรเอ่ยแต่นุ่นบอกเลยว่า พร้อมจ่ายถูกต้องเลยคือแบบเขาเรียกว่าถึงไหนถึงกันน่ะในเรื่องผิวในเรื่องความสวยนะคะในเรื่องของการให้ได้ล่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่ยังลังเลอยู่แล้วก็ยังรู้สึกว่าทำไงดี แนะนำยังไงดีฉันก็ยังไม่ได้ของฉันควรโพสต์ไหมหรือเอาไว้ก่อนก็ได้นุ่นบอกเลยนะคะว่าเราต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ เพราะเมื่อวันที่ 24อ่ะคือโซเชียลมันจะถล่มเมื่อคุณเห็น brand am คุณจะแบบ รู้งี้ฉันโพสตั้งแต่2อาทิตย์ที่แล้วรู้งี้ฉันเก็บออเดอร์ดีกว่าวะนุ่นพูดแบบนี้เลยดีกว่า นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่วันเปิดตัวมาแล้วคุณเห็น brand am ปุ๊บเนี่ยคุณจะแบบโคตรเสียดายที่คุณไม่ทำอะไรนะตอนนี้ ทีนี้สุดท้ายละนะคะนุ่นมาให้ไอเดียนิดนึงแม้ว่างั้นตอนนี้นุ่นแนะนำยังไง นะคะเอาจริงๆนะนุ่นเริ่มต้นประโยคเนี่ยนุ่นเริ่มต้นประโยคแบบนี้ค่ะ กี้อ่ะเพื่อนนุ่นกี้ ธรรมดาแกเป็นคนที่แบบว่าชอบทาอะไรที่เป็นพวกแบบครีมทาผิวอยู่แล้วไหม พวกแบบไม่ต้องเอาลดเซลลูไลท์นะเอาแค่แบบผิวเนียนเรียบกระจ่างใสเป็นคนชอบทาครีมอยู่แล้วเปล่า มันจะมีอยู่กี่คำตอบคะ1กับ2ถูกป่ะไม่ได้มีอยู่แค่2คำตอบบางคนผู้หญิงบางคนนะเขาจะพูดเลยว่าชอบ ฉันเป็นคนชอบทาครีมอยู่แล้ว นุ่นก็จะบอกเลยว่าหรอ เรามีครีมน่าสนใจมากเพราะมันแค่ทาไม่ต้องไปนวดไม่ต้องให้หมอนวดนวดเลยมันจะช่วยในเรื่องของการยกกระชับแต่เอาจริงๆอ่ะเราทามาหรือว่ามันมีคุณสมบัติอ่ะในการทำให้มันเขาเรียกว่าชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้ผิวอ่ะไม่แห้งกระจ่างพวกริ้วรอยต่างๆอ่ะก็จะกระชับขึ้น นุ่นพูดแค่นี้ เขาจะถามต่อเลยว่าหรอแล้วมันเป็นยังไงอ่ะมัน work ยังไงกี่บาท แต่ถ้าเกิดสมมตินะว่ามีคำตอบเช่น กี้เนี่ยเราอ่ะมีเป็นคนชอบทาครีมอยู่แล้วไหมพวกทา ครีมยกกระชับหรือว่าครีมทาผิว ถ้าเขาพูดเลยว่าโอ๊ยที่บ้านอ่ะยังมีอยู่เลยยังไม่ได้ใช้เลย สิ่งที่นุ่นจะทำต่อคือหรอเสียดายจังเลยแล้วนุ่นน่ะก็จะใช้ before after ของที่มีอยู่น่ะตอนเนี้ยให้เขา ถ้าเขา confirm ต่อมาว่าอุ้ยไม่หรอกเราไม่ชอบทาสิ่งพวกนี้เราใช้วิธีออกกำลังกายเอานุ่นก็จะข้าม สิ่งที่นุ่นทำตอนนี้ไม่มีอะไรมากไปกว่านุ่น เอารายชื่อทั้งหมดมาทั้งลูกค้าที่กินรีบอนทั้งที่อยู่ในเฟซทั้งที่เราคุยอยู่แล้วนุ่นก็แค่หว่าน โดยการเริ่มต้นตั้งคำถามว่า ชอบใช้ครีมพวกนี้อยู่ไหม แค่นี้เองเลยถ้าเกิดเขาบอกว่าใช้เราทาอยู่มีอะไรมาแนะนำหรอนุ่นคุยต่อซึ่งก็จะคุยต่อเป็นลักษณะเหมือนกับ information ที่จะให้หรือว่าเป็น information ที่พลอยให้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครก็ตามที่บอกว่าไม่ค่อยได้ทาหรือว่าที่บ้านยังมีอยู่เลยนุ่นยังไม่หยุดนะนุ่นส่งรีวิวต่อ พอนุ่นส่งรีวิวเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยนุ่นก็ดู feedback ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยแล้วมันได้ผลจริงๆหรอนุ่นก็บอกว่าอ่ะโดยส่วนตัวนุ่นใช้ละนุ่นก็จะบอกว่านุ่นใช้แล้วเป็นยังไงบ้างหรือถ้าเกิดสมมติว่านุ่นยังไม่ได้ใช้นุ่นก็จะบอกว่าเหมือนกับที่จาพูดเลยค่ะตามรีวิวเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้จะเปิดตัวที่24ถ้าอย่างน้อยๆนะถ้าอย่างน้อยๆนะเขาจะรอตัดสินใจมาที่24หรือรอให้เราไปใช้อย่างน้อยๆเขารู้ว่า เราทำตลาดนี้ เพราะฉะนั้นในตอนนี้นะคะถ้าใครรู้สึกเลยว่าไม่เอารอก่อนวันที่24นุ่นบอกเลยว่าไม่ใช่ มันจะต้องวันที่ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงวันที่24ต้องประกาศให้คนรู้ว่าเดี๋ยววันที่24จะมีตัวนี้แล้วฉันจะเริ่มใช้เพราะตอนนี้ฉันยังไม่ได้เริ่มใช้ เพราะในวันประกาศตัว Brand Ambassador นุ่นย้ำนะคะ เขาจะไม่ได้มาประกาศอยู่ใน Facebook Live อย่างเดียวนะ มันจะออกไปที่ IG เขา เขาก็จะโพสต์ใน IG ของเขา มันก็จะออกไปที่แมสออกไปในตลาดข้างนอก เพราะฉะนั้น Hive Expert Firming Gel Cream จะไม่ได้เป็นที่รู้จักแต่เฉพาะนักธุรกิจ Legacy หรือลูกค้า Legacy แต่มันจะมีคนมาถามเราด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยอันนี้ของ Legacy หรอ เฮ้ยแกขายด้วยหรอเพราะมันจะออกไปอ่ะเป็นแมสขนาดนั้น ฟังขนาดนี้เห็นศักยภาพของเขาเรียกว่าธุรกิจสกินแคร์ตลาดสกินแคร์แบบนี้แล้วอะค่ะมีใครในที่นี้ยังรู้สึกอีกไหมว่าฉันจะรอจนถึงวันที่24แล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน มีไหม นุ่นว่าใครพร้อมบ้างอะถ้าพร้อมกด2มานิดนึง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมนุ่นเนาะตลาดเนี้ยคือโคตรใหญ่ แล้วก็ตลาดเนี้ยรอไม่ได้ แล้วเราก็ใช้นะคะสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นจากจาจากพลอยหรือว่าไอเดียจากนุ่นนะคะลองไปแบ่งปันให้กับคนรอบข้างดูนะคะก็สำหรับพี่นุ่นนะคะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ